สระ วรรณยุกต์และสัญลักษณ์ในภาษาไทย สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอื้อ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา จุลภาค สัญญประกาศ อัศเจรีย์ อัญประกาศ ไปยานน้อย ไปยานใหญ่ ทับ ไม้ยมก มหัพภาค ปรัศนี นขลิขิต ยติภังค์ ทวิภาค จุดไข่ปลา